ครับสวัสดีครับ PONG KHAENKON FISHING ครับผม วันนี้พามาตกปลาสวน ครับผม เป็นสวนที่บ้านเองครับผม นี่จะไปอาจะเดินรอบคันเนี้ย ตรงนี้ปีแหน ติดตามชมครับผม ครับเช่นเคยครับผม ใช้กบยาง แบบนี้ครับผม ใบหรือสองใบครับ ไปกันเลย ตีลำบากเนี้ย ติดทางมะพร้าวครับ ไปกันต่อครับผม เป็นลำคลองส่งน้ำครับ มีตามตามครับผม อยู่ครับ โธ่ ตามครับผม อยู่ครับ โธ่หลุด หลุดหลุดหลุด มีตัว ผมตวัดช้าไปหน่อยครับผม เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับผม โอ้ ที่หลุดไปตัวหนึ่งครับ มีแต้มเพิ่มไหมครับผม ยังเงียบอยู่เลย มุมสุดท้ายแล้วครับ มุมสุดท้ายครับ เงียบสนิท มาตีขนาดล่างน้ำ โล่งๆครับผม อืมมีขึ้นชาร์จครับ มีขึ้นชาร์จ ค่อนข้างโล่ง ป่าจะระแวงนะ ครับผมอ่าทริปตกปลาวันนี้ สวนมะพร้าวครับผม ก็ มีกัดครับผมกระโดดกัด ตัวแรกนี่ผมวัดช้าไปหน่อยครับผมปล่อยไปนานน่าจะคาย ครับ ก็มีมามาถนัดล่างครับผม มีขึ้นชาร์จแต่ไม่เข้าเบ็ด ครับ ก็วันนี้ ก็ไม่มี ผลงานให้นักปลาทุกท่านได้ชมคลิปหน้าครับผมว่าจะ ไปตกที่ไหน ก็ฝากติดตามด้วยครับกดอ่า subscribe กด กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ครับสวัสดีครับ